สวัสดีครับ ผม This is a Toy นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว นี่ GT customize set ครับ ก็พอดีไปงาน KC Toy มานะครับผมก็เลยไปสอยมาหลายกล่องเหมือนกันนะครับ แล้วก็กล่องเนี้ยจริงๆเป็นกล่องที่ผมเล็งมานานแล้วล่ะ แล้วก็พอดีว่าในงานมันก็ลดราคาด้วย ผมก็เลย ได้สักทีนะครับผมก็คือที่อยากได้อะอยากได้ตัว2ตัวนี้แหละครับ เพราะผมเคย รีวิว Genesis ไปแล้วใช่ไหมครับ Big Bang Genesis เนี่ย ใครยังไม่ดูก็ จิ้มตรงนี้ไปดูแล้วกันนะครับ อันนั้นจะเป็นร่าง2แต่ว่าอันนี้จะเป็นร่างแรกนะครับ ในกล่องนี้ก็จะมีเป็น Customize Set เนาะ ก็จะเป็น ตัว Genesis นะครับ ที่ชื่อว่า อันนี้ชื่อว่า Regalia Genesis นะครับ ตัวนี้ชื่อ Prime Apocalypse อันนี้ก็จะเป็น Cosmo Dragon แล้วก็ อันนี้เป็น Erase Fafnir ใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ ก็กล่องก็จะเป็น B153 นะครับผม รอบๆกล่องก็ประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรมาก มีผมเพิ่งเห็นแล้วมันมีว้าวๆเหมือนไอ้นี่นะ Super King ป่ะ Super King มันจะว้าวๆใช่ไหม เอ้ยไม่ Super King สิ DB มันจะมีว้าวๆอย่างนี้ใช่ไหม นะครับสองข้าง ข้างนี้จะเขียนว่า Regalia Genesis นะครับ อีกข้างหนึ่งล่ะไม่ได้สังเกตเลย นี่ข้างๆจะเขียนว่า Prime Apocalypse นะครับ ข้างล่าง ข้างหลัง นี่ครับ ในกล่องก็จะมีของมาให้เยอะขนาดนี้เลยนะ ผมไอตัว driver ของ Genesis เนี่ย มันคือ ตัวเดียวกับไอ้นี่ไหมEmperor Dragon ใช่ไหม นี่ครับ เดี๋ยวดูส่วนประกอบมันดีกว่านะครับ อันนี้เป็นผู้ใช้ของRegalia Genesis นะครับ คนนี้ชื่ออะไร มีใครทราบบ้างไหมเอ่ยนะครับ ก็ตัว layer ก็คือ Regalia Genesis นะครับ แล้วก็ Driver จะเป็น Hybrid นะครับ เดี๋ยวมาดู Apocalypse กันบ้างดีกว่า อันนี้ก็เป็นผู้ใช้ Apocalypse ใช่ไหม อันนี้ก็เป็น Prime Apocalypse นะครับ เหล็กศูนย์ มีเฟรมด้วยเป็น Dagger นะครับ แล้วก็นี่ตัวนี้น่าจะเด็ดนะครับ หลายคนน่าจะได้ตัวนี้นะครับ เป็น Ultimate Reboot Dash สีดำแดงด้วยนะครับผม สีดำสิ เพราะว่า Dash มันแดงอยู่แล้วใช่ไหม สองตัวนี้ก็เป็นเหมือน ส่วน custom มาให้นะครับ แต่ว่าใครจะไปเล่นก็ได้อะไรเงี้ยครับ ก็คือเป็น Cosmo Dragon Retsu นะครับผม ก็ ตัวดิสเป็นไวการ์ดนะครับ แล้วก็ นี่เป็น Driver Revolt สีฟ้านะ ต่อไปเป็น Erase Fafnir 10 นะครับ เหล็กก็เป็น Sting แล้วก็ผมไม่ชอบ Driver ตัวนี้เลยอะ Driver Trick อะครับ นี่นะครับ Trick เนาะ ความพิเศษของ Driver Hybrid ก็คือมันใส่ฐานได้มีแสงใช่ไหมแล้วก็มันสามารถหมุนเองได้เพราะว่ามันมีมอเตอร์อยู่ข้างในนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปแกะข้างในกันดีกว่า แกะเลยแล้วกันนะครับ มีอยู่ตรงนี้เนาะ กล่องนี้ผมซื้อมาในราคา 1,175 บาทนะ ที่งานเท่านั้นนะครับที่งานก็จะมีถึงวันที่1 ธันวาคม 2564 นะครับผมก็ถ้าใครอยู่ใกล้ๆพุทธมณฑลสาย1ก็รีบไปนะครับผม ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะครับแต่ว่าเหมือนก็อยากบอกเผื่อมีคนอยากได้เหมือนผมผมก็เลย ไปมาเหมือนกันนะครับโอเคจะเรียวแล้วนะ อ๋อมันเป็นกล่องใหญ่แบบนี้เลยเนาะ นี่ครับ ใจเอ๋เอามาสักทางไหมลูก เดี๋ยวผมขอเอาออกมาก่อนแล้วกันนะครับจะสปีดคลิปไปแล้วกันเนาะ โอเคครับของในกล่องก็มีขนาดนี้เลยนะเดี๋ยว ต่อมา ไปทีละตัวดีกว่านะก็ขอจากไอตัวพวกคอสโมก่อนดีกว่านะครับ คอสโมเป็น custom นะครับที่ เขาก็ให้เราเอาชิ้นส่วนมาโมตัวอื่นนั่นแหละแต่ว่าผมก็ ยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ต้องบอกว่าไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าโมไม่เป็นแต่ว่าผมมีความคิดว่า ผมจะ โม beyblade อยู่นะเพราะว่าเห็นน้องๆมา คอมเมนต์หลายคนแล้วว่าอยากให้โม beyblade แล้วก็ลองเอา combo มาเสนอให้ผมอะไรเงี้ย ผมพูดตรงว่ายังไม่ได้ลองไปเล่นเลยผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลยนะครับผมก็เอาเวลามาทำคลิปนั่นแหละ ครับ ก็คู่มือ มีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะ จนตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่าไอเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรนะ แต่เขาบอกว่าเอาไว้แงะ ถ่าน นะครับผมก็แงะถ่านเพราะว่ามันเอามาใช้กับไอตัวไฮบริดนี่ไง ของเยอะมากอ่ะ ชื่อ เดี๋ยวใส่เฟรมมาให้เลยด้วยนะครับ โอเคเรามา ดูกันก่อนดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างนะครับก็มี สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ขนาดมีตั้ง 3-4 ตัวนะยังไม่เยอะเลยเห็นไหมบางตัวมันแผ่นเดียวยังใหญ่กว่านี้อีกนะครับแล้วก็นี้เป็น QR code นะครับผม แล้วก็อันนี้ เป็นคู่มือของ B153 นะครับแผ่นใหญ่มาก อันนี้ก็เป็นเหมือน recheck นะครับว่าในกล่องเราได้ของครบหรือเปล่า นี่นะครับเห็นไหมว่าเขามีอันนี้มีบอกนะว่า อ๋อนี่ไงเขาบอกว่าให้เรา ทำอย่างนี้ได้นะไว้สลับซ้ายขวานะครับ แล้วก็บอกวิธีแกะด้วยนะเดี๋ยวลองซิ เขาบอกใช้ตรงนี้ นี่ดันออกได้แล้วเพราะว่าเราใช้มือดันไม่ได้ใช่ไหม มือดันไม่ไปนะครับต้องใช้อันนี้ดันเท่านั้น นี่เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย สุดยอดสุดยอด ไหนลองเปิดเทสสิ โอเคมีเสียงนะครับผมไว้ก่อน แล้วก็อันนี้ข้างหลังเป็นสติ๊กเกอร์นะครับ เดี๋ยวขอจัดหน่อยแล้วกันนะครับที่เขาให้มาเนาะก็จะเป็นตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ นี้ รีโวตัวนี้ นี่นะครับแล้วก็คลิป ประมาณนี้ใช่ไหมนี่ครับ ผมจัดกล้องเอียง จะของเอียงไม่เป็นไร เราภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับประมาณนี้นะครับของที่ได้มาในกล่องนะเดี๋ยว ผมขอไปติดสติกเกอร์แป๊บนึงเดี๋ยวผมมาก็ติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วครับผมถือว่าไม่เยอะนะครับแต่ว่ายากพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ละตัวเนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว custom กันก่อนดีกว่าครับเอาไอ้นี่หลบไปก่อน ตัว custom นะครับก็จะมีอยู่2ตัวนะที่เขาให้มาเนาะก็จะเป็นตัว erase fafnir กับตัว cosmo dragon นะครับ ดู detail หน่อยดีกว่า ตัว erase Dragon จะเป็นเบเบดหมุนซ้ายนะครับตัวเดียวในกล่องนี้นะครับผมสติกเกอร์ก็จะเป็นตรงสีดำๆพวกนี้แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ Devil Trick เนี่ย ตรงนี้มันจะหมุนได้นะครับ เป็นตัวนี้เป็น Devil Balance ถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่า ผมมีอีกตัวหนึ่งอยู่แต่ว่าผมทำคลิปแล้วล่ะเดี๋ยวรอคิวลงแล้วกันนะครับสำหรับตัวนั้นเนาะ อันนี้ก็เป็น ลูกเล่นของเขานะครับตอนที่เขาลงไปเนี่ยพอเวลาที่ถูกสนามมันก็จะ หุบเข้าไปเองแบบนี้นะครับผมประมาณนี้สำหรับตัว Devil Trick นะครับ อันนี้ก็เป็นเหล็กเดียวกับตัว Dragon ร่างแรกใช่ไหม ตรงนี้ก็จะมีสปริงด้วยนะข้างในเห็นไหมครับ ตรงที่มันชนปุ๊บมันก็จะแบบ ดีดออกได้อะไรแบบเนี้ย ใส่เข้าไปเดี๋ยวเรามาดูว่ากี่แก๊กเนาะ ก็มีประมาณน่าจะประมาณ2แก๊กนะถ้าผมจำไม่ผิด 1 2 ประมาณ 2-3 แก๊ก3 แก๊กนะครับสำหรับตัว erase fafnir นะครับใครอาจจะไปเล่นก็ได้นะแต่ผมอะ ถ้าเล่นก็คงต้องโมหน่อยเพราะว่า driver เนี้ยผมว่าเอาไปใช้งานจริงไม่ได้อะผมไม่รู้นะผมลองเล่นอีกตัวหนึ่งแล้วผมไม่ชอบอย่างยิ่งเลย driver trick อะครับ อ่ะอีกตัวหนึ่งเป็น Cosmo Dragon นะครับผมเป็น สาย stamina นะครับก็คือชอบ driver ของ Revolt มากๆนะครับผม ตัว Cosmo Dragon Sticker ก็จะมีแค่ตรงนี้สี่มุมเฉยๆนะครับ เหล็กก็เป็นไวการ์ดนะครับผมเหล็กเดียวกับตัวเวนอมใช่ไหมร่างแรกอะชื่ออะไรนะเดมอนเวนอมไม่ใช่เวนอม เดมอน เดมอนเดโบลอสจะเวนอมอะไรล่ะปะโถ ใส่เข้าไป ค่อนข้างหลวมนะครับดูว่ากี่แก๊กแล้วกันนะ1 2 3 4แก๊ก แต่ยากอยู่เนี่ยเบอร์ยากอยู่อันนี้นะครับผมสำหรับ2ตัวนี้นะครับเป็นหมุนซ้ายไอตัว Erase หมุนซ้ายนะครับแล้วก็ตัว Cosmo หมุนขวานะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูพระเอกของงานนี้ดีกว่ามาเดี๋ยวเรามาดูพระเอกของกล่องนี้กันดีกว่านะครับก็คือ Prime Apocalypse แล้วก็ Regalia Genesis นะครับผมก็2ตัวนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าตัว layer ของเขาเนี่ยล็อกมันจะไม่เหมือนกับตัวอื่นๆตัวอื่นๆมันจะเป็นขีดๆใช่ไหมเวลาเราใส่ driver ไปแล้วมันจะแก๊กแก๊กแก๊กถูกไหมครับแต่ว่า driver ตัวเนี้ยมันก็จะเหมือนกับไอตัวนี้นะครับ Big Bang Genesis นะครับก็คือมันสามารถฟรีได้เห็นไหมแล้วมันจะไม่ burst นะครับ ก็เดี๋ยวดูที่ตัวเขาแล้วกันนะอันนี้เป็น prop ไปก่อนแล้วกัน เรามาเริ่มกันที่ Regalia แล้วกันนะครับเพราะเป็น ร่างแรกของ Big Bang Genesis นะครับอ่ะอันนี้วิธีการใส่ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเกินไปนะครับอ่ะเห็นสีแดงๆตรงนี้ไหมครับ เราต้องใส่เข้าไปเลยถ้าใส่ปุ๊บ ใส่เข้าไป หมุนเห็นปะสีแดงมันจะหายไปนะครับแล้วมันจะไม่หลุด นะครับ ที่ของผมในการแกะออกก็คือผมกดค้างไว้เลยอ่ะ เอาใหม่ ผมก็กดค้างไอ้ข้างบนตรงเนี้ยกับข้างล่างตรงนี้กดค้างไว้เลยนะครับกดบีบไว้ แล้วถ้าเกิดว่ามันจะออกอ่ะเดี๋ยวมันหลุดออกเองเนี่ยเห็นไหม หมุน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  เอาไว้ให้สีแดงบีบค้างไว้หมุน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 หลุดแหละ เห็นปะ เราก็แค่บีบไปข้างบนเนาะแต่ว่าถ้าเกิดสีแดงเนี่ยมันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ไง ว่าหลุดได้แล้วนะอะไรเงี้ยอ่ะแต่ก็เราหมุนมันสีแดง บีบก็หลุดเหมือนกันเห็นไหม โอเคเนาะสำหรับ prime apocalypse นะครับนี่เห็นไหมว่าข้างหลังมันเป็นแบบนี้มันไม่ได้เป็นขีดๆเพื่อที่จะให้มัน burst ง่ายๆอ่ะ คือมันผมว่ามันก็คงมีโอกาส burst แหละแต่มันคงจะ burst ยากกว่าตัวปกติแหละ อ่ะ driver เขานะครับให้ดูไปแล้วนะว่าไอ้เจ้านี้นะครับประโยชน์ของมันก็คือเอาไว้ดันตรงนี้ เพื่อเปลี่ยนเป็นหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ตรงนี้จะเขียนว่าเป็น L กับ R ไว้นะครับ เป็นหมุนเป็น L ไว้ เอ้ย เป็น R ไว้แล้วกันเนาะ แล้วก็มอเตอร์ตัวนี้นะครับ หมุนได้ วี แล้วก็จะมีไฟขึ้น นะครับ ก็ข้อแนะนำก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เล่นนานๆเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ถอดถ่านออกนะครับ เพราะว่าข้างในผมคิดว่าน่าจะเป็น LR44 นะ LR44 อ่ะ ถ้าเกิดว่าเราทิ้งไว้นานๆแล้วมันจะละลายนะครับ ถ้าละลายแล้วเดี๋ยวมอเตอร์ข้างในจะเสียนะครับ ผมก็ถอดถ่านออกแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้เล่นนะครับผม อ่ะ เราก็รวมเลยสิเนาะ อ่ะ รวมไป นี่นะครับ ใส่ปุ๊บ เรียบร้อย อยู่ ไม่หลุดแล้วนะ โอเค สำหรับตัวเรเกเรียก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ prime apocalypse กันบ้างดีกว่านะ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ล็อกข้างหลังเหมือนกัน แต่ว่าผมลองใส่แล้ว มันใส่ยากกว่าตัว Genesis นะครับ ใส่เข้าไป อ่ะ ดูเลขศูนย์ก่อนแล้วกันเลขศูนย์นะครับ ก็ใส่เป็นเฟรม dagger ไว้นะครับ รู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือนExcalibur ปะ น่าจะเป็นเฟรมเดียวกันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ใส่ไป อันนี้เป็น Ultimate Reboot Dash นะครับ สีดำ เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าตัวเนี้ย ถ้าเราใส่ไปแล้ว แล้วเราไม่กดอ่ะ ยังไงมันก็จะไม่เข้านะ เห็นไหม เราต้องมาดูข้างหน้านะครับ เราต้องหมุน ให้มันเกิดขึ้นสีแดงแบบนี้ แล้วเราก็บีบ นะครับ แล้วเราก็หมุนใหม่ อ่ะ ให้มันดังแกลก มันจะอยู่เลย เห็นไหม ตอนถอดเหมือนกันครับ ตอนถอดตอนนี้ต้องดูสีแดง นะครับ แล้วก็บีบ แล้วก็หมุน หมุนอีกข้างหนึ่ง นี่ หลุดแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างวุ่นวายหน่อยนะสำหรับ2ตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะเป็น2ตัวที่ค่อนข้างจะ burst ยากอ่ะ โอเคสำหรับ2ตัวนี้นะครับผม นี่หมุนได้ติ้วติ้วติ้วเลย อ่ะ ตัวนี้ นะครับ Big Bang Genesis มันสามารถเอาไอ้วงแหวนข้างนอกตรงเนี้ย เดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะ วงแหวนตรงเนี้ยเอาไปใส่ตัวอื่นได้ด้วยนะครับ นี่จะลองใส่ตัวร่างแรกของเขาหน่อยดีกว่านะครับ ใส่ก็คือใส่ไปตรงๆเลยนะ ไม่ได้มีอะไรยากเย็นนะครับผม นี่ได้แล้วนะครับ ก็ดูแปลกตาดี สีมันไม่เหมือน มันไม่เข้า นะครับ อ่ะ ถอดออก ใส่ตัวนี้สิ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ไม่เข้าเหมือนกัน แต่มันจะทำช่วยให้ตีแรงขึ้นใช่ไหม เดี๋ยวออกแล้ว โอเค แล้วตัวนี้มันมีร่างต่อไหมครับ ผมไม่แน่ใจ ใครรู้ไหมว่าอโพคาลิปมีร่างต่อไหมครับ ก็เดี๋ยวเราไป run test กันทั้ง 4 ตัวเลยดีกว่านะ ปะ เดี๋ยวเรามา run test Cosmo Dragon กันสักหน่อยดีกว่านะครับ แต่ว่า Revolt เนี่ยก็เป็น stamina เนาะก็น่าจะอยู่ กลางสนามนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Cosmo นะครับ ก็ยึดพื้นที่กลางสนามไว้ ตัวต่อไป นี่นะครับ โฟกัสให้ฉันเลย เป็น erase fafnir นะครับ หมุนซ้ายเนาะ เวียงเวียงหน่อยนะครับ ตัวนี้เนาะ ประมาณนี้เวียงเวียงนะครับ regalia genesis นะครับ หมุนขวา ผมลืมเปิดให้ดู เดี๋ยวขอเปิดให้ดูนะ ประมาณนี้ เดี๋ยว ขอเป็นเวอร์ชันแบบเปิดสวิตช์แล้วกันนะครับ แล้วก็มาอยู่กลางสนามนะครับ จริงๆผมนึกถึงไอตัว Master d e v o l o ผมอะที่พอชูไปปุ๊บแล้วเขาจะ หมุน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 แล้วพักนึงเขาจะมาอยู่กลางสนามเหมือนกันนะครับ ตัวสำหรับ Master d e v o l o นะ ผมก็มีความคิดว่าผมจะเอาตัวนั้นมาโม่ตีอยู่เหมือนกันนะ อาจจะมาในอนาคตนะครับ ขอศึกษาอยู่แป๊บนึงเนาะ ประมาณนี้แล้วนะครับสำหรับ regalia genesis นะครับ ตัวท้ายก็เป็น prime apocalypse นะครับ ก็สไตล์ Ultimate Reboot นะครับ ก็คือหมุนไปเรื่อยๆเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป หาพวกตีแป๊บนึง ก็คงไม่หาที่ไหนไกลนะครับ เอาเนี่ยแหละครับ Big Bang Genesis แล้วกันเนาะ ตีกับทั้ง4ตัวเลยนะ โอเคครับ ก็ Cosmo ชนะไปนะครับ ต่อไปก็เป็น erase fafnir นะครับ นี่ ก็ดูเหมือนจะตายยากหน่อยๆด้วยเนาะโอเค regalia genesis นะครับ มันเรื่องขายของเลยฉันเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้เปิดมอเตอร์ไว้นะครับ ตัวท้ายนะครับ ก็เป็น prime apocalypse นะครับผม อ้าว เรียบร้อย กระเด็นไปนู่นเลย โอเคครับ ประมาณนี้แหละ เป็นไงครับสำหรับเจ้าตัว GT Customize Set นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกล่องนะครับ ที่มีอะไหล่ให้เลือกใช้ค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็มีตัวเบมาให้ถึง 4 ตัวด้วยกันนะครับ ถ้าใครจะเอาไปเล่นก็เล่นได้ เล่นสนุกๆได้นะครับ แต่คงเอาไปเล่นแบบจริงจังเนี่ยไม่ได้นะครับ ก็คงต้องโมเอาไปเล่นนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาดูช่อง This_is_a_toy และยังไม่ได้กดติดตามนะครับ รบกวนลงไปกดติดตามช่อง This_is_a_toy ไว้ให้ด้วยเนอะ ผมมี beyblade มีของเล่นอื่นๆมาให้ท่านดูบ่อยๆอยู่แล้วครับ วันนี้ต้องไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ